โอเคผมอยู่เนี้ยน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วในตอนนี้อันนี้งบประมาณกี่บาทอ๋อบ้านเนี้ยเหรอบ้านนี้งบประมาณไม่ต่ำกว่า20ล้านครับ เพราะว่าต้องมีเรื่องของการลงเสาแล้วก็จ้างทีมวิศวกรมาเยอะอันนี้เยอะกว่า นั่นอีกหอคอยก็เลยจะแบบว่า ใช้ทุนสูงอยู่สร้างนานไหมครับไม่นานครับเพราะว่าผมไม่ได้สร้าง <laughs> ผมแค่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้เอาละฉันจะขึ้นมาเสาตรงนี้แล้วก็ฉันจะขึ้นเสาตรงนี้ด้วยให้มันมาประจบกันตรงนี้ฮะแบบนี้ต้องดีแน่เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดฉันสร้างสะพานออกไปแล้วก็มันต้องสวยแน่เลยอ่ะ แล้วก็ทีมวิศวะก็สร้างกันเรียบร้อยแล้วฮะพี่ครับเล่นกับพี่ทำไมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ทำไมเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮีย สัตว์ไอ้ เฮียเอ้ยแม่งมาตอนกูไม่ได้ตั้งตัวตลอดนะ ไปไหนไล่เวนสะพานมิตรภาพ จะมาบรรจบกันแล้ววะสะพานมิตรภาพจะมาบรรจบกันแล้วเชี่ย อีกฟากของสะพานน่ะ มีเพื่อนเราอยู่
พี่พูดเยอะๆนะครับจะแตกแล้ว
หมายถึงแก้วจะแตกใช่ไหม แบบพูดเยอะแล้วแบบมันตลกขำแก้วจะหล่นแตกเงี้ยแหละก็ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวมันหล่นแตกมันเสียหายข้าวของเสียหายอีกโอเคสะพานมิตรภาพ เชี่ยเอาละเป็นยังไงบ้างล่ะพวกไม่ได้เจอกันนานเลยนะเชี่ยสะพานแม่งยังเจ๋งอะ สะพานแม่งยังเจ๋งอะบอกเลยโอเค
อะพี่ไม่ไหวละอ้าแตกละ
เอาทำไมไม่ถือดีๆก็บอกให้ถือดีๆโธ่ถือดีๆก็ไม่แตกแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างสะพานอุ๊ยเดี๋ยวนะกูขอแคปก่อนดิ ไม่แคปไม่ได้เดี๋ยวใน YouTube ไม่มีปกกันดิ แคปยังไงให้ภาพออกมาดีหน่อยวะ ล้างปวกเหรอคะไม่ใช่ครับวันนี้สวยสวยมากอุ้ยดูเอาดู ชื่ออะไรเนี่ยคนนี้เทอร์ เต้ RL อะไรไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูเขาสร้างแบบว่าไงอะสร้างอุโมงค์ให้บันไดอะเอาแล้ววิศวะเกฟโอ้โหเกมนี้ทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจอยากเป็นสถาปนิกกับวิศวะนะเนี่ย
พูดคำหยาบไม่ดีเลยนะครับเดี๋ยวตีให้นี่แน่
โอ้ยอย่าตีผมเลยฮะพูดคำหยาบไม่ได้ผมไม่ได้พูดเลยคำหยาบผมออกจะพูดเพราะคำก็ครับสองคำก็ครับ สวัสดีครับ ตรงนี้อุดทำไมครับทางเดินนะครับอีเหี้ยเอ้ย อุดทำไมครับตรงนี้มันทางเดินนะครับเราจะไปกันยังไงล่ะครับเนี่ย เอาละมันมาอีกละ แต่ว่าชิลแล้ววะเอาจริงๆผมว่าเราน่าจะ ฟาร์มมันตรงนี้ได้อยู่นะ ด้วยแฉลงนี่แหละ ง่ายๆ Oh no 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 มึงจะมุดเข้ามากัดกูเหรอ ผมยิงแม่งเลยดีกว่าไอสัตว์ตาย ไปยิงทะลุได้ไหมเนี่ย ยิงทะลุได้ว่ะกระสุนปืนจะหมดละ เหลือ5นัดแต่ก็ยังโอเคอยู่ ยังได้อยู่ไอสัตว์ไป ไปเวน ไปสัตว์นี่
พี่ครับระวังนะครับตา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 
มายิงกูแล้ว
ตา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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย เรียบร้อยสัตว์เอาเงินมาเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้70ไหนดูบ้านนี้ดิโอ้ กูขอเข้าหน่อยเฮ้อะคุณเจน่ากลัวกว่าอีตัวกลมอีกค่ะเฮ้ยก็ว่าไป เวอร์อันนี้ก็เวอร์เกินเอาขึ้นไม่ได้วะ ผมจะสร้างสะพานต่อไปอีกเดี๋ยวนะกูจะออกไปจากตรงนี้ยังไงวะเนี่ยโอเคผมจะสร้างสะพานต่อไปที่โรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาลมันก็มียานี่หว่าเราก็จะได้เดินไปฟาร์มยาได้ไงเราได้เดินไปฟาร์มยาได้ชิวๆเดี๋ยวให้ทีมวิศวะสร้างอุโมงค์ให้ ส่วนผมสร้างสะพานไปพี่ครับเอากระบองชาร์จตีได้เหรอ เชี่ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยผมเล่นมานานโคตรยังไม่รู้เลยเหรอเอาแล้วทำให้กูดูโง่อีกแล้ว โอเคอุ้ยผมสร้างดีว่ะเฮ้ยวันนี้ผมบอกเลยว่าแหวกแนวนะ วันนี้ไปสร้างดีซะแล้วอ่ะคือวันนี้แบบ เหมือนออกแบบมานานอ่ะสร้างออกมาดีจัดอ่ะดูดิอ้าวดูดิ ตรงนี้ขึ้นมาเสาไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไรกูสร้างเสากันเองเฮ้ย เสายังอยู่เสาขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคยังอยู่ยังอยู่ นี่สร้างเสาขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นบะ แล้วเหี้ยอะไรอีกวะนะเสาอากาศเหรอเสาสัญญาณเหรอ กูถามจริงเสาสัญญาณเหรอหรืออะไร ต่อลงมานี่เป็นสะพานเป็นอุโมงค์ด้วยนะปลอดภัยนะเดินไปกลางวันกลางคืนชิลเดินออกไปปุ๊บเดินไปนู่นได้อ่ะลงบ้านนั้นแล้วถ้าบาดเจ็บทำไงเอ้าก็เดินไปดิ เดินไปนู่น อุ๊ยนั่นมีคนกำลังสร้างสะพานมาที่ผมปะโอเคเราไปต่อไปต่อเราไปต่อ มันเป็นปวกเหรอนึกว่าพี่เป็นซะอีกหน้าเหมือนจัด จริงเหรอ ไม่จริงมั้งโอเคผมว่าผมได้เวลากลับบ้านละมันจะมืดละเราต้องต่อเติมทีละนิดทีละหน่อยเฮ้ยแต่ผมว่าหวังว่ามันจะไม่รีในเร็วๆนี้นะ
และหนูก็อยากเห็นจูดี้พี่อาบจีบีดด้วยค่ะตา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 
ทำไมต้องเอาจูดี้อาบจีบิด <laughs> เฮ้ย โอเคเดี๋ยวนะตอนนี้บ้านดูดีมากเลยอันนี้ดูดีกว่าทุกวันที่เล่นมาเลยอันนี้ดูดิเป็นระบบมากเดินเข้ามามีแต่คนช่วยสร้างไม่มีใครทำลายตรงนี้เดินเข้ามาไปตรงนู้นได้อีกเดี๋ยวต้องไปหาตะเกียงมาเพิ่มวางตามทางจะได้ไม่มืดเกินไปหลังจากสร้างสะพาน ถึงโรงพยาบาลแล้วสร้างสะพานไปถึงหอคอยอีกที่ทีครับอ่ะน่าสนใจนะแต่กว่าจะถึงเนี่ยบ้านกูจะหายก่อนหรือเปล่าน้าผู้ใหญ่เอาหนมมาให้อีกแล้วแต่ว่าช่องเก็บผมเต็มแล้วโทษที ทิ้งลูกซองไปก็ได้เก็บหนมเลยลูกซองกระสุนหมดอยู่แล้วช่างมันเฮ้ยกระบองเอ้ามีกระบองมา กูทิ้งแฉลงเลยกระบองไหนเชี่ยชาร์จตีได้จริงเชี่ยเฮ้ยมึงมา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 ลองกูหน่อยมึงมาลองกระบองกูหน่อยดิ มึงมาลองดิมึงมาลองดิไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์มึงโดนเชี่ยแม่งเจ๋งวะแม่ง เอา ไม่เห็นกระเด็นเลยวะ ไม่เห็นกระเด็นเลย นี่ตรงนี้มีคนพยายามเอาสะพานไปที่นู่นวะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปทำสะพานต่อแต่ตรงนี้นี่เริ่มน่ากลัวปะวะตรงนี้เริ่มน่ากลัวปะวะเอาจริงๆมันเหมือนว่ามันเหลือที่เชื่อมต่อกับพื้นดินแค่ตรงนี้แง่งนิดเดียวนี่แล้วก็เสาอันนี้ เสาอันนี้ แล้วก็ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรมันยังมีที่เชื่อมต่อกับพื้นดินอีกก็คือจากบ้านนู้น ยาวมานี่นั้นก็ยังอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องซ่อมชิวๆแต่กูจะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงอ่ะตรงนี้ได้โอเค เดี๋ยวนะเริ่มจะขึ้นยากแล้ววะ ลงทีนึงแม่งขึ้นยากเลยวะโอเคภารกิจของผมวันนี้ก็คือผมจะสร้างไปที่โรงพยาบาลสร้างไปที่โรงพยาบาลเสร็จเราก็จะไปที่หอคอยอีกที่หนึ่งโอ้โหเฮีย หอคอยอีกที่หนึ่งอยู่นู่นนะ เหมือนกูข้ามโลกอะเอาจริงๆป่ะ โอเคกูขอไปเชื่อมต่อโรงพยาบาลให้ได้เท่านั้นพอละถ้าเกิดจะโดนรีเราต้องรีบไปเร่งมือนะเร่งมือนะผมเร่งมือแล้วผมเร่งมือแล้วโอเคเราต้องไปต่อกับสะพานตรงนั้นได้เลยเชี่ยมึงจะมืดอะไรนักหนาวะเฮ้ยมึงมืดไวเกินอะเอาจริงๆป่ะโอเคกูต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเราต้องทำได้เราต้องทำได้เราต้องทำได้กูเข้าบ้านก่อนกูว่าถ้ากูไม่เข้าบ้านในตอนนี้กูจะไม่รอดละรอบนี้บ้านดีมากพี่ถูกว่ะรู้สึกวันนี้บ้านดีจัดนะ นี่ไม่ใช่ Minecraft นะทุกอย่างเป็น Minecraft ได้ฮะถ้าใจเราแน่พอ มันมาเอ้ยเฮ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 ียมึงเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เฮียมันเข้ามาได้ไงอ่ะมันใหญ่ไปเหรอ ไอสัตว์เอ้ยประตูใหญ่ไปมันก็เข้ามาได้วะ มันเขี้ยวเลยวะกูมันเขี้ยวเลยวะ สัตว์มึงมาจากไหน เฮ้ย เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอสัตว์ ฮีสวัสดีทำไมต้องรีล่ะครับไม่ได้รีครับแต่ว่าเซิร์ฟมันรีเองบ้านอย่างเท่เลยครับแน่นอนฮะ เฮ้ย ไปไหนละเฮียนี่ไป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  ไป อยู่ไหนอีกไป เฮ้ย ไอสันดานเอ้ยกูเจ็บเลยเนี่ยไม่เป็นไรมันคงไม่มีมาละมีอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง ยิงโดนนะวะ ไอ้เหี้ย ไกลเกิน ยิงไม่โดนโอเคผมต้องไปต่อเมื่อกี้แม่งโคตรเปลืองกระสุนเลยสัตว์ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเชี่ยสะพานมิตรภาพอันที่สองจะมาถึงแล้ววะ เอาทำไมพังล่ะ ไอ้เชี่ยใครทุบบ้านใครทุบสะพานกูวะและสิ่งที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี่ก็คือวินาทีแห่งความสำเร็จที่สะพานมิตรภาพของเราที่เชื่อมต่อยังโรงพยาบาลและหอคอยสังเกตการ ได้เชื่อมต่อถึงกัน และวินาทีนี้เป็น เหี้ยอะไรมายุ่งกับกูเนี่ยและวินาทีนี้ขอให้ทุกคนปรบมือพร้อมกันเพราะว่ามันกำลังสำเร็จใน10 9อ้าวสำเร็จแล้วเหี้ยโอเค ไม่ต้องนับถอยหลังไรสัตว์เย้ ทือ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 ดือดือเชื่อแม่งเหรอเฮียไปลงเรียบร้อย เรามาถึงโรงพยาบาลแล้วว่ะความสำเร็จครั้งนี้โลกจะต้องจดจำเดี๋ยวกูขึ้นไปถ่ายก่อนที่มันจะรีกู แคบเลยอ่ะตรงนี้มีร่องรอยถูกทำลายนะ แต่ว่ามีคนมาสร้างสะพานตรงนี้แล้วโอเคละ โอเคอย่างน้อยถือว่าภารกิจในวันนี้เราสำเร็จนะพี่เจอบอสไหมครับเจอหลายรอบแล้วมันมาหลายรอบแล้ว เหมือนมันไม่ชอบขี้หน้าผมอะ มันมาเล่นกูหลายรอบแล้วสัตว์ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนักหนา ผมว่าบ้านมันน่าจะใกล้รีแล้วล่ะทุกคนเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวเลยผมว่าเดี๋ยวสักพักก็แบบว่า วิ่งแล้วก็หายไปเลยตัวใหญ่มาอีกแล้วดูดิผมบอกแล้วมันเหมือนไม่ชอบขี้หน้าผมอะมันมาบ่อยมากอะ ยิงแม่งเลยยิงกระสุนกูไม่กลัวเปลืองไรสัตว์กูยิงแม่งเลยเฮ้ยไป เอาตรงนี้พังว่ะ ไป ผมไม่ซ่อมอุโมงค์ผมซ่อมแค่เอ้ย ซ่องอะไรหลายสัตว์ผมซ่อมแค่สะพานพออุโมงค์ไม่ซ่อม ตรงเนี้ยเรามาที่นี่เพื่อจะลงไปฟาร์มของถูกปะล่ะแต่ใครแม่งเอามาอุดเนี่ยแล้วกูจะฟาร์มของยังไงวะชิบหายเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เข้าได้แต่ขึ้นไม่ได้นะหายาก็ได้วะหายาตรงนี้ไม่มียาวะมันพังขนาดนี้มันจะมีปะวะถ้ามีมันต้องวางตรงนี้ปะรู้สึกว่าคุ้นๆผมไปหาบ้านอื่นดีกว่ากูได้หาแล้วไง
รอเล่นปีหน้าเลยพวกแอดแอนแอดแอนแอนแอดแอนแอนแอดแอนแอดแอดแอนแอดแอนแอนแอดแอนแอดแอนแอนแอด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 แอนแอนแอดแอนแอดแอนแอดแอนแอนแอดแอนแอดแอน
โอ้ยปีหน้าเลยวะนานเกิน โอ้ย เชี่ยผมเจอคดีฆาตกรรมไอ้สัตว์ คดีฆาตกรรม มันฆ่าคนไว้หนึ่งคนไอ้เชี่ย งงเลยดิมึง
4 7 3 3 7 3 8 7 4 7 5 7 3 7 3 8 2 8 2 8 2 7 4 7 3 8 3 8 3 7
ไอ้หัวเบคอนเห็นแล้วงงเลยอะ หนี ว้ายเหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย กูไม่อยู่แล้วเชี่ยมันมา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 มันเลงกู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 มึงไปเล่นไอ้ไก่ไปเหี้ยมาเลงอะไรกู มามึงโดนมึงโดน กูชาร์จกูชาร์จตายสัตว์กูชาร์จตายมึง มึงมา มึงมา เหี้ยนี่ งบ100 ล้านไปเลยครับเอ้ยจริงอาจจะถึงนะ
สำหรับคนที่รอนะครับ ควรพอได้แล้ว เพราะยังไงเขาก็ไม่กลับมารักพี่เจนะครับ หันหลังมาหน่อย
เอ้ยไม่หันไม่หัน กูไม่หันอะ ถ้า no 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 ห่วยเอ้ยเจ้าเฮ้ยอ้าวเจ้าเฮ้ย รอดไป11วันแล้วก็ฆ่าปวกไป35ตัวเชี่ยฆ่าไปเยอะอยู่นะแต่กูได้เงินอย่างน้อยเลยวะเรียบร้อยแตกเรียบร้อยกูแตกเรียบร้อย
ไม่ร้องโดนหนมเนาหนมเนาหนมเนา
หนมเนาเลยเหรอวะบ้านกูยังอยู่ไหมหรือว่าบ้านแตกด้วยเลยอ่ะบ้านยังอยู่ยังเห็นอยู่ไกลๆ อุ้ยมีกรงเล็บด้วยวะน่ะ วูล์ฟเวอรีนเหรอ เชี่ยแบมแบม แบม เงิน ตรงเนี้ยมีแน่นอน แฮ่แฮ่แต่ตัววะ
พูดเยอะๆอย่างนี้ดีแล้วผมน้ำที่3แล้วอ้าอ้าอ้า
อ๋อก็คืออาบน้ำแหละอาบน้ำ3รอบแล้วเป็นคนสะอาดผมเข้าใจโอเคผมขายลูกซองไปแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ผมคำนวณดูแล้วมันใช้2นัดฆ่า1ตัว และถ้าผมใช้2นัดฆ่าได้1ตัวเนี่ยมันก็จะฆ่าได้ประมาณ8ตัวและไอ้8ตัวเนี่ยก็ไม่ได้ drop เงินทุกตัวแปลว่าอาจจะ3ตัว drop เงินแล้วก็อาจจะโดนคนอื่นแย่งเงินด้วย3ตัว drop เงินอาจจะ drop ประมาณ4บาทต่อ1ตัว ต่อ3ตัว drop 4บาทเท่ากับว่าฆ่าได้8ตัวก็จะได้ประมาณ8บาทไม่เกิน10บาทฉะนั้นขายลูกซอง ไปที่20บาทถือว่าคุ้มเป็นการลงทุนที่ดีเอาตรงนะจะบอกอะไรให้ป่ะบ้านผมมันใช่หลังนี้ป่ะมันใช่หลังนี้ไหม มันแปลกๆนะมันแปลกๆนะหรือว่าผมมาผิดหลังหรือเปล่าบ้านโอ้บ้านกูอยู่นู่นโอ้บ้านอยู่นู่นโอ้โหกูเห็นตะเกียงบนบ้านนี้กูตกใจเลย กูตกใจเอาเฮียมีหนมเอ้ย กูสู้ไม่ได้กูมีแต่หนมเฮ้ย โอ้กูยังรอดกูจะโดนแล้วกูจะโดนแล้วว้าวรอดมาได้ฉิวเฉียดเฉียดฉิวว่ะ เก็บกระสุนทั้งที่ไม่มีปืนอ่ะ กูเก็บยาด้วยเออโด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 โน เชี่ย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  แม่งจะกัดแต่กูชิบหายไลฟ์มากี่นาทีแล้ว1ชั่วโมง58นาทีอีกกับอีก39วิครับตอนนี้40แล้วครับ41ครับ42วิ43วิแล้วครับ44วิแล้วครับผมมีความรู้สึกว่าอีกไม่นานอ่ะจะหายแล้ว
นั้นบ้านหรือรังหนูครับ 44858585849 4 7 5 7 5 5 7 5 8 5 5 8 5 8 5 9 4 9 4 9 4 5 7 5 8 5 5 8 5
อัน แล้วกูไม่ต้องพูดแล้วอ่ะมีแต่ตัวเลขอ่ะ เอา 585เอาทุกคนจดนะครับจดนะ จดนะจดนะก่อนหวยออกนะ เอาจดนะจดนะใครทานใครรวยนะ บอกเลย เชี่ยผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ะผมเริ่มรู้สึกว่ามันจะแตกจริงว่ะ ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ะทำไมรู้ป่ะ บ้านนี้มันเริ่มไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอิสัตว์เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ย หืมหืมหืมเชี่ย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 อย่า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 โอเค ผมจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาสร้างมาเยอะมากอะแล้วตอนเนี้ยมันไปเลยเว้ย เห็นปะมันไปแบบมันหายไปหมดแล้ว กูว่าเดี๋ยวถึงคิวบ้านกูละ โอเค มีคนมาช่วยแล้ว มีคนมาช่วย <laughs> มีคนมาช่วยแล้วผมไม่ตายเว้ย โอ้ no สุดยอดเลยว่ะซูเปอร์ฮีโร่ บ้านหลังนั้นสร้างพร้อมๆกับผมอะมันน่าจะไม่รอดเอาจริงๆปะเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยแม่งหายหมดละ ผมอยู่มา6ชั่วโมงแล้วพี่ โอ้ขอบคุณครับ ดูกันมา6ชั่วโมงแล้ว กูเพิ่งไลฟ์ไป2ชั่วโมงเองชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้านกูเป็นรูเยอะแล้วว่ะ เราไม่สร้างเพิ่มแล้ว เดี๋ยวมันก็พังละ อันนี้เพื่อนจะสร้างไปไหนวะเนี่ย เชี่ยอย่าบอกนะเพื่อนจะสร้างไปไหนอะเรามาดูคนนี้ดีกว่าว่าเขาจะสร้างไปที่ไหน อ่ะ อันนี้ผมจะไม่ช่วยเขาสร้างนะ ผมจะดูว่าเขาจะสร้างอะไร เพราะภารกิจผมสำเร็จแล้วสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วบ้านอย่างโหดเลยประเด็น เอามันโหดจริงดูดิ บ้านวันนี้ดีสุดแล้ว แต่ต้องขอบคุณทีมวิศวะนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้สร้างหรอก ผมแค่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ดีกว่า ผมจะเอาตรงนี้ขึ้นมานี่แล้วต่อไปนู่นดีกว่า แล้วเขาก็ช่วยกันต่อ ตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นคือมันเป็นหอคอยแบบนี้ ผมสร้างมา4มุมจากหอคอยขึ้นมา กะว่าให้มันเป็นวิหารขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แหลมๆตรงกลางสุดท้ายมันมีหลังคามาปิดตรงนี้ แล้วมันก็เริ่ม มีบันไดออกมาเพราะว่าผมตั้งใจให้มันออกบันไดมาตรงนี้เพื่อมาฟาร์มของที่นี่ได้ทุกคนก็สร้างกันสร้างแบบเยอะมากสุดท้ายเสาพังไป3เสาทำให้ต้องเกิดการสร้างเสาเกิดขึ้นเสาใหญ่นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเรียกว่ารับน้ำหนักของทั้งหมดนี้เอาไว้ เพราะถ้าเสาใหญ่ไม่มีคือทุกอันพังคือจบเลยไอ้เหี้ยนี่ตกลงพื้นแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มทำการสร้างทางเดินขึ้นไปเพื่อเรียกว่าไปที่ โรงพยาบาลเพื่อที่จะไปฟาร์มยาได้แต่กูเดินไปแต่ละทีไม่มียาเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะไม่รู้ทำทำไมแล้วก็สิ่งที่ผมทำอยู่เมื่อกี้ก็คือการเรียกว่าอะไรวะสร้างไปที่ไหนวะสร้างไปที่หอคอยอีกอันนึงก็ไปที่หอคอยอีกอันนึงแต่สุดท้ายไปไม่สำเร็จสุดท้ายเจตจำนงแห่งโจรสลัดก็ต้องส่งต่อให้คนรุ่นใหม่มันก็ต้องเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่แล้วเพราะว่าผมไม่สามารถไปต่อได้แล้วตอนนี้